สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวาซาบิ ค่ะ กลุ่มของพวกเรามี สาม นวัตกรรมที่จะมานำเสนอนะคะ นวัตกรรมแรกคือ กังหันลมผลิตไฟฟ้าขนาดความเร็วลมต่ำ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ เพื่อรองรับระบบสายส่งแรงต่ำค่ะ ค่ะสำหรับสาขาและวิชาการที่เกี่ยวข้องนะคะ คือ โลกและดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และคอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับหลักการและทฤษฎีที่พวกเราใช้นะคะ หนึ่ง วิชาโลกและดาราศาสตร์ จะเกี่ยวข้องกับลมที่ช่วยให้ใบพัดนั้นพัดค่ะ สอง วิชาคณิตศาสตร์ เป็นการวิเคราะห์เชิงตัวเลขค่ะ สาม วิชาฟิสิกส์ เป็นเกี่ยวกับความเร็วและความเร่งในแต่ละวินาทีที่ใบพัดได้ได้พัดค่ะ สี่ วิชาคอมพิวเตอร์ เป็นการออกแบบรูปแบบของกังหันลมในรูปแบบของสามมิติค่ะ
ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะผ่านการทดลองค่ะ
ถ้าหากขาดความรู้นะคะ ก็จะทำให้ประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นได้รับอันตราย และกังหันลมจะไม่ทำงานค่ะ
นวัตกรรมที่สองนะครับ คือข้าวพองอินทรีย์ชนิดละลายในปาก สาขาวิชา สุขศึกษา ชีวะ และการงานอาชีพ หลักการ ชีวะเป็นเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชที่ผลิตภัณฑ์ เพราะพืชต้องใช้แสงในการเจริญเติบโต ก่อนนำมาแปรรูป สุขศึกษา คุณค่าทางโภชนาการ สารอาหารและประโยชน์ที่ได้รับจากข้าวพอง ซึ่งเป็นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต การงานอาชีพ การแปรรูปของผลิตภัณฑ์ ต้องผ่านวิธีการต่างๆ ก่อนที่จะออกมาเป็นข้าวพองครับ
นวัตกรรมที่ สาม นะคะ ไอ ซี เอ็น จี ระบบลดแรงดันแก๊สธรรมชาติเพื่ออุตสาหกรรม สาขาวิชาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ หลักการฟิสิกส์ แรงดันที่ดันแก๊สธรรมชาติให้สามารถกลับมาใช้งานได้ คณิตศาสตร์ การวัดวัดขนาดของเครื่อง ซึ่งต้องพึ่งหน่วยทางคณิตศาสตร์เป็นตัวช่วยความสำเร็จ
ถ้าหากขาดความรู้อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบแรงดันแก๊สธรรมชาติ มีปัญหาใช้งานไม่ได้ เกิดความบกพร่องต่อโรงงานอุตสาหกรรม และเกิดอันตราย ถ้าหากมีแรงดันมากอาจจะระเบิดได้
กลุ่มวาซาบิขอขอบคุณค่ะ